สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องไก่พาม่วนพาเพลินครับ วันนี้ก็เจ้าหลงครับ หมาแก่แสนรู้ครับ มารอทำอะไร มารอทานขนมครับ นี่ มันเห็นขนมมันมานั่งรอแล้วครับ อ้าว มันชอบกินขนมครับ ผมก็ชอบเหมือนกันเหมือนกับมันเลย ไม่ค่อยกินข้าวครับ อาหลง ชอบกินขนมครับ เหมือนเด็กๆเลย เอาหลง โอ้ เสียงรถเยอะครับ ติดถนนใหญ่ น้องมันก็ตายแล้วครับเมื่อวาน ป่วยตาย เป็นไข้เป็นโรคหาโรคอะไรก็ไม่รู้ครับ ไม่ยอมทานข้าวสองสามวันแล้วก็ตายเลยครับ ฮัลโหล เสียบ่ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขออนุญาต ป้อนขนมน้องหลงก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ช่วย กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ สวัสดีครับ